ขอบขอบเขานี่แหละขอบขอบว่ามีห้อยตีนในบ้านนี่มีห้อยตีน เบิร์ดด้วยเนาะ ไหนไอ้ตัวเดียวเนี่ยมองเขาได้ปะ ในเมืองบักไหลในเมืองบักไหล สี่ตัวสี่ตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Double kill.
มันพยายามจะขึ้นผู้บ่สัวมันยิงไผวะ ยิงกันเองบ่ ยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว หลังกกเสาหลังกกเสาไฟ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
ดาวสามดาวสี่เบิร์ดบ่ คือดาวดูได้ปะ
Triple kill.
เจอพลังบังไฟแสนเรียบร้อยเลยวะ โอ้โหค่าขนาดว่าบังไฟแสนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอา มีตัว อันลอยเขาหา
Quadra kill.
โอ้ยบักฮานี่มันมาลัด ซุ่มเฮาได้เนี่ยไอ้วะ มันยิงดาวไอ้แปดตัวพอได้มั้งนะ ต้องมาลัดแน่นอน
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยเรียนไปจุดสุดระยะบักฮาน่ะเขาได้บ้านอะสัว เอา
พบศัตรูแล้ว
ไปโดน
Dominating.
สัวเขาได้บ้านพี่เบิร์ดแล้วเนี่ยเอ้ยดันไปนี่บ่ได้วะเดี๋ยว ในบ้านฟ้ามาหลายครับ มันน่ะเขาตรงตรงนายเบิร์ดเลย เขาบ้านกลางแล้วเขาบ้านกลางแล้ว ดักดักเอาฟังนี่แล้วเขาจะดันดันแล้วลงไปชุมมัวออกก็ได้ ดันมามันกลางสองตัวได้เห็นเมื่อกี้
มีคนมีคนบนหัวผม บนหัว
ยิงบ่ได้วะ ใส่เขาใส่เขา ลอยเขาหาลอยเขาหา
Unstoppable. Rampage.
สวยสวย อยู่ในเต็นท์นี่เต็นท์นี่ไอ้ว่าแดงอะนะเมื่อกี้เห็นแป๊บๆอยู่ เปิดแรดออกหลังแล้ว อ๋อยังเหลือข้างในอีกยังเหลือว่ะ
Killing spree.
สวย ยิงเรียบขบมันซุ่มนี่ หอยตีนหอยตีนหอยตีน สวย อย่าโพดเทียนหลังอย่าโพด
พบศัตรูแล้ว
คนในเมืองหรือเปล่าในเมืองหรือเปล่า เก้าตัวมันชุบกันขึ้นมาอีกแล้วสัว สองตัวอยู่เทิงปองเลย
Killing spree.
อีกตัวนึงน่ะอยู่ลงปองมาได้ใจเอ้า น้ำมูเขานี่ สวย ตัวขาตัวขาหกหกสิบหกสิบ
Killing spree.
ทำดีต่อไปทำดีต่อไป บางนึงในอยู่ลงแถวหลังคาเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ ไม่แน่ใจนะ อยู่ของเทิงอะไรเมื่อกี้ แล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนบ่รู้มันลงสองตัววะ หลังคามีวะน่าจะสองตัวเทิงเลยมั้งบ่ได้ใจไว้วะ เครื่องดีดอันนี้ดีดขึ้นฮอดวะสู <laughs> ดีดบ่ได้วะบ่ได้หรอกเนาะ บ่ได้บ่ได้ อ่ะมิเตอร์ซีดีด เออ เออ เออดีดได้ซ้ำนี่แหละเฮ้ย คือได้ซ้ำนี่คือได้ซ้ำนี่ สวย เอามันถึงมีดผู้ใดเมื่อกี้มันโดดลงไปบ่ มันโดดลงไปแล้วตอนไหน ใช่หรอ เอออยู่เหรอมึงเอาอยู่นี่แหละเอามึงมาโดดลงมา อืมเอามันเอาสวยเอาเสียบมาซะเนี่ย สวยวนแหละที่ขนาดว่าว้าว <laughs> เฮ้ยหน่อยนี่แหละสลาแบบอยู่ที่สูง Yes sir how yes you from แซ่บคักแซ่บคัก